ล่าสุดเปิดค่ายเพลงไปแล้วเนาะแล้วก็
เดี๋ยวนะ ครับ
ใช่
ปล่อยเพลงออกมาแล้วแล้วก็รอเพลงใหม่อยู่อะ
ใช่ ใช่
มันเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
รอเพลงใหม่อยู่ไหม ตอนนี้อะค่ะตอนนี้ช่วงนี้ดูยูริอะค่ะพี่ ช่วงนี้ดูยูริของทางช่องสาม
เออ
ใช่
ยังไง
ช่วงนี้ดูยูริค่ะชอบดูหญิงหญิง
แล้วทำไมเธออินเหรอแล้วเธออิน
ชอบดูหญิงหญิง
คะ
แล้วมันอินหรือยังไง
แล้วเธออิน
ก็ฟิน
อ่ะเธอก็เธอสมองไหลด้วยเหรอเรื่องยูริอ่ะ
เออ
จ๋า
เธอสมองไหลด้วยเหรอยูริอ่ะ
ไหลไปด้วยเหรอเราอ่ะ
ไหลค่ะ
เออ
เออ
เออไหลไปทางไหนไหล
ก็
ไหลไปทางไหน
ไปทางไหน
ไหลไปข้างหน้าอ้าว
<laughs> อาการ
ไหล
เออ
ไหลไปฝั่งไหน
ไปไกลหรือเปล่า
เราไม่เราอย่าถอยหลัง
ไหล
มันไม่
<laughs> เราต้องแบบ
มันไหลมันจะไหลกับใครมันไหลกับใคร
มันเกิดอะไร
เออ
เออ
เราก็ดูเพื่อความบันเทิงเพื่อน
อ๋อ
เออ
เพื่อนเราผู้จัดการหรือน้องๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดู
เออ
ก็คือช่วงนี้ติดยูริอยู่
และ เออ
ใช่ค่ะช่วงนี้ดูยูริ
เรื่อง เรื่องอะไร
แล้วเราอยากเล่นบ้างไหมอ่ะยูริอ่ะ
ช่วงนี้อยากเล่นบ้างไหม
เออ
เออ
หญิงหญิงใช่ไหมคะ
ใช
เออ่
กับใครคนแถวนี้ดี
เออ
เออ อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
<laughs> มาแถวนี้เลยเหรอ
ก็แถวนี้ก็มีหญิงหญิงอยู่นะคะมีผู้หญิงเยอะเหมือนกัน
เออไม่
ไม่เอาอย่าง
เออ
ถาม
ว่าอย่างค่ายช่องสามเองเขาก็มีสร้างซีรีส์ยูริอยู่แล้ว
ถ้าทำก็น่าสนใจนะคะก็อยากเล่นกับผู้หญิงแต่เขาบอกว่าต้องไปเรียนนะคะมันจะมีเทคนิคในการแบบ
เออ
จริงเหรอ
ไหนสิไหนสิ
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
เทคนิคอะไร
เออเทคนิคอะไร
เขาต้องเรียน
เล่าดิ
อ่ะแล้ว
เขาบอกว่าต้องไปเรียนหนูก็เลยบอก
เหรอ
เออ
จริงจังเลยเหรอพี่เราต้องไปเรียนแบบการแบบว่า
เออ
อ่
สัม
การ
า
ผัส
มองการ
การเข้า
การมอง
สัมผัส
NC เหรอ
การอะไรใช่ค่ะ
อ๋อ
เออแล้วเราประทับใจคู่ไหนอยู่ตอนเนี้ย
อุ้ย
เออ
อ้าวแน่นอนเลยค่ะหลิงออมค่ะ
อ่า ชงให้นะ
เออ
พี่หลิงหลิงกับน้องออม
เอ
นี่เราเป็นผู้นำ
เออ
อ
เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผู้นำ
ด้อมเห
ด้อม
ผู้นำ
รอผู้นำ
ด้อม
ด้อมเหรอ
ด้อมเหรอ
เขาก็มีด้อมมีผู้นำมีอะไรแต่ว่าเรา
<laughs> อ๋อเหรอ เออ เราอินเราอิน
ช่องสามไงคะ
อ๋
อ่า
เรา
อ
แล้วเรามีโอกาสได้เจอหลิงหลิงกับออมจริงๆบ้างไหม
อ๋อไปค่ะไปตอนนี้เหมือนเขามีเรื่องใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดตามดูอยู่
อืม อ่า
มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องไหม
มีคุยค่ะคือเคยเวิร์กช็อปเคย เล่นเรียนการแสดงกับ
ด้วยกัน
พี่หลิงหลิงใช่
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยชอบขนาดนี้ต้องเล่นสักเรื่องแล้วล่ะมั้ง
ชอบใครชอบ
เรื่องแหละ
พี่หลิงหรือชอบน้องออม
เดี๋ยวก่อนเขากำลังพูดกันเดี๋ยวเราเข้าไปเราก็กลายเป็นแม่
เราไม่แยกคู่นะ
ไม่เผื่อเราแบบ
ไม่เราต้องหาคู่ใหม่
หา
เออเรา
ไง
คู่ใหม่ไง
ต้องหาคู่ใหม่สิ
ในช่องไงอ่ะ
กำลังมองหาอยู่นะคะ
หันไปมองทางนู้นเนี่ย
หรือว่าคนนั้น
อ่ะ
ไซเรนหรือเปล่า
เอออาจจะเป็น
ใช่ไหม
หานางเอกในช่องสักคนหนึ่ง
แต่
มาคู่เรา
อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตอีก
เอออันนี้โปรยมาแบบนี้คือจะมีหรือเปล่า เออ
จะมีหรือเปล่านั่นนะสิครับเป็นเรื่องของอนาคต
หมายถึงจะมีซีรีส์แนวนี้หรือเปล่าเออ
อ่า
หนูว่าน่าสนุกนะคะน่าสนุกใช่
อ่า
แต่ถ้าผู้ใหญ่เราถ้าผู้ใหญ่มาทาบทามเราก็สนใจ
หอมหอม
พร้อมใช่ไหม
น่าสนน่าสนค่ะเพราะว่ายังไม่เคย
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ก็ต้องลอง
เออ อะไรใหม่ๆ
อะไรแบบ
ใช่ลองอะไรใหม่ๆ
อ่ะ
อะไรใหม่ๆหัวใจแล้วก็ต้องอะไรใหม่ๆด้วย
เออนี่แหละ แหละเรื่องนี้แหละ
ก็ไม่ใหม่นะ
ใหม่หรือเปล่า
ก็ไม่ใหม่นะ
แล้วมันเป็นยังไงล่ะพี่อยากรู้
เรารักอยู่ที่เดียวเนี่ยช่องสาม
โอ้โห
เขาถามเรื่องหัวใจไม่เกี่ยวกับช่อง
เขาถามเรื่องหัวใจ
ก็หัวใจของเรามีให้ช่องสามอ่ะ
เออ
เออ
ชงเก่งเวอร์
แล้วช่องสามเป็นของเราด้วยหรือเปล่า
อะไรนะคะ
แล้วช่องสามเป็นเจ้าของหัวใจเราหรือเปล่า
ไม่ช่องสามคือ
อ่า
<laughs> ช่องสามคือเราเล่นละคร
เออเออเออ
คือเขาใช่ค่ะพี่ดิวคือเจ้าของหัวใจของหนู
ใครนะ
พี่ดิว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 
ใครนะคุณดิว
คุณดิวคุณดิว
เออ
อ่ะแล้วที่ล่าสุดไปเมืองนอกคนก็บอกว่าเราก็ไปหา
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ยแรงม
ไปหาหัว
แรง
าก
ใจหรือเปล่า
อุ้ย
ไปตามหาหัวใจ
เออเยรวัต
ใช่ไหม
เราก็มีใจอยู่ตลอดเราต้องไปตามหาด้วยเหรอคะ นี่
แสดงว่าของเขา หัวใจเขาเป็นของเราแล้วเหรอ
ไปเที่ยวไปหาไปเที่ยวค่ะไปหาคุณแม่เพราะว่าคุณแม่อยู่ที่นั่นใช่
อ๋อ อ๋อ
หวานไหมคะเยอรมัน
ฮะ
เยอรมันต้องหวานด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ถ้ากินสตรอเบอรี่กินน้ำหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยเบอร์เกอร์ใส่น้ำตาลใส่ซอสเยอะๆก็หวาน
เออ เออ เออแล้วเรารู้สึกว่ามันหวานไหมล่ะ
กินกับใครกินกับใคร
อะไรนะคะ
แล้วกินกับใครนะคะถึงหวานขนาดนี้
เรากินกับเมาส์กับปาก
อะไรนะ
กับเมาส์กับปาก
กินกับปาก
แล้วได้เจอผู้ชายเยอรมัน
อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะเขาประเทศเขามีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายมีเยอะมากเลย
เออ
แล้วหนุ่มเยอรมันเนี่ยมันถูกใจเราไหมล่ะ
เออ
งงมากอะ
อร่อยค่ะอร่อย
ฮะ
คืออะไรอร่อยคืออะไรอร่อย
อาหารที่นั่นอร่อยไม่ว่า
พี่ถามว่าหนุ่มเยอรมันถูกใจ
แต่เยอรมันน่ะถูกใจ
อ๋
เราไหม
ไหมตอบให้
เออแต่ว่าอร่อยเลยค่ะ
อน้ำพริกหนุ่มที่ขายที่เยอรมันเหรอคะ
ไม่ใช่เราต้องตอบให้ตรงคำถาม
เออเก๋ไก่ตอบไม่ต้องคำถามนะคะลูก
อ่า
ได้เจอเพื่อนไปอา
จ๋า
แล้วเจอเพื่อนเพื่อนสนิทเราไหมล่ะ
บีได้เจอไหม
เฮ้ยคุณ
เราเป็นอะไรยังไง
เก่าแล้วเหรอ
พี่เมตตาด้วยคำว่าเพื่อนสนิทเลยนะ
เออ
เก่าแล้วเหรอ
อาค่ะ
เออ
เอาไปให้ถูก
เจอค่ะ
เออ แค่นั้นแหละ
ยังไงพูดคุยอัปเดตกันยังไงบ้างคะ
มันจบแค่นี้จบสัมภาษณ์แล้วใช่ไหมคะโอเคไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก่อนเออ
แล้วมีความสุขไหมได้ take a moment กันด้วยกันหรือเปล่าลูก
น่ารักสนุกค่ะเพราะว่า ไปหาแม่ด้วยแล้วก็มีเพื่อนไปเที่ยวด้วย
อ่า เออ
เขาทำหน้าที่เป็นไกด์พาเราไปเที่ยวยัง
เจออ่ะ
ถูกต้องค่ะเป็นไกด์เก๋แต่ไม่มี
ไง
เก๋
ไกด์เขาเป็นไกด์ให้เรา
อ๋อเก๋มีไกด์
คือบอกเลยว่าภาษา ไปเที่ยวยุโรปเนี่ยเขาไม่ได้คุยเหมือนเป็นภาษาอังกฤษล้วนก็คือถ้าคุณไปเนี่ยมีเพื่อนไปอ่ะดี
อังกฤษ
เขาดูแลดีไหม
เรา คะ
ดูแลดีไหม
เราดูแลกัน
แล้วเขารู้ใจเราดีไหม
คะ
เขารู้ใจเราดีไหม
เขารู้ใจเราดีไหม
เออ
เราใจดีไหม
เอ๊ะ
เออ
เขาเป็นคนน่ารักค่ะ
เออ
เออมัน happy ไหมไปแล้วแบบได้เจอกันอะไรอย่างงี้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อร่อยด้วย
อะไรอร่อยอีกแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อย
บอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่อยมากเดี๋ยวก่อน
คือหนูบอกว่าทริปเนี้ยหนูไปกิ
บอกว่ามัน happy ไหม เออ
นเยอะมาก
กินข้าว
เพราะว่าแบบนึกอะไรเราก็เฮ้ยเราไปกินร้านนั้นกันเราไปอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้
เออ เออ
แล้วคุณแม่ถูกใจไกด์คนนี้ไหมคะ
อุ้ย ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมเราไปแบบมีเป็น feel เหมือนเป็นเพื่อนแล้วก็แบบเจอแม่เจออะไรอย่างเงี้ยคือแม่เขาก็บอกว่าถ้าน่ารักแล้วเขาแบบ เหมือนเป็น feel เหมือนเราคุยกันแบบเป็นเพื่อนที่เก๋อยากคุยด้วยอ่ะแบบมีฝึกภาษาหรืออะไรแล้วก็ทำให้เราแบบไม่ต้อง
อ่า
คิดเหมือนวนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า ไปลุยๆแล้วก็
สบายใจ
ได้ภาษาได้อะไรอย่างเงี้ยเลย
สนิทกันมากขึ้นไหมคะณวันนี้
ก็สนิทกันเจอกันก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
เพื่อนกี่เปอร์เซ็นต์ครับเป็นเพื่อนกันกี่เปอร์เซ็นต์ได้ เออ เพื่อนเล่นเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นกี่เปอร์เซ็นต์
คะ เพื่อน เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
เออ
อย่าพูดอะไรไปนะคะ
เรียกว่าทีม เป็นทีมเชียร์เหรอเออ
มีไหมมี up skill สถานะ up level
เออ
เฮ้ยนั่นน่ะเป็นเรื่องของอนาคตอีกแล้วพวกคุณ
โอกาส
แต่รู้ตัวไหมว่าพอพูดถึงเขาเมื่อไหร่อาการออกเลยนะ
เรา
เออแวว
เออ
พูดถึงใครเราก็อาการออก
ตรงแววตา
จริงเหรอ
จริงหนูพูดถึงพี่
เออ
เฮ้ยพี่
เอ
เอ
อ
อ
อายแล้วปะอ่ะ
แหม
เลิกแล้ว
เคยผมอีกแล้วเคยผมอีกแล้ว
เฉยแล้ว
ลัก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 ตลอด
ตอนนี้
เออ
เลยอ่ะ
สถานะมันเป็นยังไงสถานะหัวใจตอนนี้มันเป็นไง
เออเออเออลัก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 นั่น
ค่ะ
ตอนนี้สถานะหัวใจเป็นไง
เราอ่ะ
ก็ รู้สึกว่าดีค่ะมีทั้งคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวพี่เราหรือเป็นเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวตอนนี้คือรู้สึก
อืม
ยังโสดไหมยังโสด
ว่า
เออใช้คำว่าโสดได้ไหม
โสดมีเจ้าของหรือมีคนจองอยู่
ใช้คำว่าโสด ใช้คำว่าโสดได้ไหมโสด 100%
เออ
เออ
แล้วเขา
โสดแต่ไหมโสดแต่
แต่มีคุณคุย
โดดแต่
เออ
โสดแต่คุยได้คุยได้หมดเลย
เขาเป็น number one ไหม
คุยแบบไหนคุยแบบไหน
คุยยังไง
คะ
เขาเป็น number one
คือตอนเนี้ยเราอะมีเพื่อนมีครอบครัวรู้สึกว่าเรา happy เรารู้สึกว่า
เออ
ถ้ายังไม่ได้ผูกมัดกับใครหรือยังเราต้องใช้เวลาเรื่องบางอย่างมันต้องใช้เวลาเพราะว่าการที่จะข้าม
เออ
step บางอย่างไปอะพอเรามันแบบรีบๆหรืออะไรเราไม่มั่นใจอะมันจะเกิดอะไรตามมาเราไม่รู้วันนี้เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้แล้วก็
เราช้าแต่ชัวร์
ช้าแต่ชัวร์ถูก
ช้าแต่ชัวร์
ช้าแต่ชัวร์
ต้อง
แล้วช่วย
ถูก
โสดแต่จีบได้ไหมตอนนี้
เออ
โสดแต่จีบนี่ไงนี่ไงทุกคน
ไม่ใช่คน
ไม่ใช่
นะลองจีบดู
เออ
ติดด้วยใช่ไหมล่ะ
คนที่จะเข้ามาเนี่ย
ติด
คนจะ
จีบได้ไหม
แล้วนะติด
ต้อง
แสดงว่าจีบติด
แล้วนะ
เออ
ติดแล้ว
นั่น
อ่า
นี่ติดกันเลยนี่นิ้วชี้นิ้วโป้ง
เราชวนเขามาเที่ยวเมืองไทยอีกไหมคะ
ติด ชวนค่ะชวน
เออ
เขามาไหมเขาจะมาเมื่อไหร่
แผนจะมีไหม
เขาจะมาไหม
หนูไปเรื่อยปะ
พี่อยากเจอพี่อยากเจอ
เออ
เออ
อยากเจอเหรอ
อยากเจอ
เออ
หนูก็อยากให้พี่เจอเขาเหมือนกัน
เหรอ
เออ
เขาหล่อ
พี่ว่าเขาดีนะ
ยังอยากเจอเขาที่นี่เหมือนกัน
เออ
เออ
ชวนเขายังชวนเขายังล่ะชวนเขายัง
ชวนเขาหรือยัง
ชวนค่ะชวน
อ่า
ชวน
เออถ้าพวกพี่เจอนี่ว้าวทุกคนไหม
ว้าว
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 ไปเลยอยู่นะ
อ่ะทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่ไหม กลับมาแล้วเนี่ย
โอ้คุยค่ะเราเป็นเพื่อนกันเราคุยกันตลอด
คุยทุกวันเลยเหรอ
อัปเดตตลอด
อัปเดต
ทักทายตอนเช้า
เพราะว่าเขาจะมีความน่ารักตรงที่ว่า เวลาคุยกันอัปเดตเขาจะถามว่าวันนี้เป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยหนูว่าแค่คุยกันประมาณแบบ
อ่า
ถามกันอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีคนอยากรู้เรื่องของเราด้วยเราก็อยาก
แต่คุยทุกวัน
แต่พี่อยาก
สี่สิบ
รู้ว่าคุยกันตอนไหนเพราะ time zone มันต่างกันอ่ะ
จริง
เออ
ตอนเราตื่นนะพี่ตอน
ตอนเขากำลังจะนอน
เราตื่น แล้วเขาก็ยังไม่นอนอ่ะจะได้คุยกันแต่ถ้าเรานอนแล้วเขายังแบบยังตื่นเราก็อาจจะไม่ได้คุยกัน
เออ แล้ว
คุยกัน
แล้วเขามีกู๊ดอะไรไหม
ใช่ต้องหาเวลาแหละเวลาห่างกัน5
เขามีกูด
ชั่วโมง
อ๋อมี
คุยภาษาอะไรภาษาอังกฤษ
good morning ไหม
ยังไง
good morning good night มีไหม
อุ้ย speak English ค่ะอุ้ย only English ค่ะ
skill ภาษาอังกฤษเราคือแบบคล่องเลย
กูดเลยเลย
Oh, where you from? Where you
I come from home.
I miss you กันบ่อยไหมคะ
เออ
คะ
I miss you กันบ่อยไหมคะ
Miss คือ
คิดถึงอะค่ะ
Miss you.
Miss you miss you
Miss you.
Yes.
Miss you.
Yes or no?
Yeah.
อ่ะเอา
Yes no okay
เอาได้แล้วแหละ
โอเคได้แล้วล่ะ
โอเคครับโอเคขอบคุณจ้าเก๋ไก๋ขอบคุณ
น่ารัก
Thank you
จ้า
Thank you.
very much ค่ะ